อ่าถูกนะอ่าจ่าสิบตรีหรือคุณพ่อจ่าสิบตรีสนุนอินทรสนธิลงสู่ลำนี้เราต้องขออนุญาตครับแม่ย่านางเรือกันก่อนนะจะได้ไปกลับปลอดภัยและนำวิญญาณลงสู่เรือลำนี้นะครับผมอ่ะลูกชายแล้วกันนะถือเป็นตัวแทนนะครับที่เหลือพนมมือครับนักข่าวถ่ายรูปตลอดเวลานะครับตั้งนะโมสามจบสามครั้งครับผมนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกล่าวตามนะครับนะมัตถุ นาวานิวา สินิยา เทวตายะ อิมินาสกาเลนะ นาวานิวา สินิง เทวตังปูเชมิ ข้าพเจ้าขอน้อมไหว้บูชา แม่ย่านางเรือ ผู้คุ้มครองรักษา เรือลำนี้ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ ด้วยข้าพเจ้าขออนุญาตนำอัฐิและอังคาร พร้อมด้วยดวงวิญญาณ ของจ่าสิบตรีสนุนอินทรสนธิ ลงเรือลำนี้เพื่อไปประกอบพิธี ลอยอัฐิและอังคารในทะเล ขอแม่ย่านางเรือ ขอจงได้โปรด อนุญาตให้นำอัฐิและอังคาร ลงเรือลำนี้ได้ และขอจงได้โปรด คุ้มครองรักษาข้าพเจ้าและญาติมิตร ได้ประกอบพิธี ด้วยความสะดวกและปลอดภัย ทุกๆประการทั้งปวงด้วยเถิด สาธุเอาละครับลูกชายส่งให้ผมนะเราได้ขออนุญาตแม่ย่านางเรือไปที่เรียบร้อยครับจะได้ไปกลับปลอดภัยและนำวิญญาณลงสู่เรือลำนี้ทุกคนพนมมือก่อนครับผมมองที่องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณองค์นี้เห็นไหมครับท่านมาเป็นสักขีพยานนะมาเป็นองค์ประธานในการทำพิธีวันนี้สาธุสามครั้งครับสาธุสาธุสาธุก่อนกลับบ้านทุกคนอย่าลืมนะขอพรองค์ปู่ด้วยนะครับผมศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะแล้ววันนี้วันดีด้วยนะนะครับขอพรได้มีโชคมีลาภกลับบ้านกันนะครับผม อามือลงครับก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับท่านเจ้าภาพนะครับผมและบรรดาญาติของผู้วายชนทุกท่านซึ่งวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปประกอบพิธีลอยอาฐิอังคารที่อ่าวสัตหีบแห่งนี้ครับเพื่อฝากให้เจ้าแม่นาทีท้าวศรีธันดรและเหล่าเทพพยาดาทั้งหลายได้ปกปักรักษาอาฐิอังคารของคุณพ่อสนุนและส่งวิญญาณของพ่อสนุนนั้นไปสู่ภพภูมิที่ดีอย่างที่ทุกคนมุ่งหวังตั้งใจมาวันนี้กันครับเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างเตรียมพร้อมหมดแล้วเราจะมาบังสกุลครับเป็นครั้งสุดท้ายนะนิมนต์นิมนต์พระคุณเจ้าครับ
นะครับผม
พิจารณาผ้าต่อเลยนะครับเอาละครับหลังจากนี้ทุกคนพนมมือครับผมตั้งจิตตั้งใจกันครับ มาจะเราจะมาขอขมากรรม ขออโหสิกรรมต่อคุณแม่และคุณพ่อคุณพ่อสนุนกันครับขอเชิญญาติพี่น้องครับยืนขึ้นครับผมแล้วออกมาใกล้ๆกันชายครับคุณแม่นะมาจับมือกันไว้จับมือกันไว้นะถึงเวลาลดไปเรื่อยๆจนหมดนะรอแป๊บหนึ่งนะครับผมทุกคนพร้อมแล้วกล่าววาจาเสียงให้ดังพร้อมกันครับกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ขออโหสิกรรม กรรมทั้งสามสิ่งนี้ ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้เคยประมาทพลาดพลั้งล่วงเกินต่อคุณพ่อสนุน ครั้งเมื่อมีชีวิตอยู่ ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี ตั้งใจก็ดี ไม่ตั้งใจก็ดี ระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี ด้วยกายวาจาใจนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอให้ดวงวิญญาณคุณพ่อสนุนได้โปรดยกโทษและอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยเถิน อย่าเพิ่งปล่อยมือนะทุกคนครับทั้งสองท่านแบมือมานะเป็นตัวแทนของทุกคนครับซื้อที่ซื้อทางนะอ่าลูกชายก่อนนะครับผม คุณแม่อ่านิดนึงนะครับผม วางไปที่อาทิตย์อังคารครับผม เป็นตัวแทนนะและส่งของท่านครับเป็นตัวแทนครับหยิบดอกไม้เพื่อสักการะอาทิตย์ครั้งสุดท้ายครับหยิบเลยนะแล้วก็โปรยเพื่อสักการะอาทิตย์ครั้งสุดท้ายครับคุณแม่โปรยด้วยนะเออนะครับดอกไม้นี้หมายถึงความรักของญาติพี่น้องลูกหลานทุกคนครับที่มีอ่านะครับที่มาส่งวันนี้เลยครับอ้าวหลังจากนี้ทุกคนปล่อยมือพนมมือมองรูปของอ่ามองรูปของผู้วายชนนะครับคุณพ่อสนุนสาธุสามครั้งสาธุสาธุสาธุนะครับเรียนเชิญนั่งที่เดิมครับเราได้ขอขมากรรมครับมีสะใภ้ไหมเนี่ยไม่มีโอเคครับผมที่เหลือพนมมือครับตั้งนะโมสามจบสามครั้งครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกล่าวตามนะครับข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมขอน้อมไหว้บูชา เจ้าแม่นาที ท้าวศรีธันดร และเหล่าเทพยาดาทั้งหลายผู้สถิตคุ้มครองรักษาณท้องทะเลแห่งนี้ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ ด้วยข้าพเจ้าทั้งหลายได้ประกอบกุศลจิต อุทิศส่วนบุญสุกุศล อิทังเม มาตาปิตุนัง โหนตุสุขิตาโหนตุมาตาปิตุโล ขอที่ส่วนบุญสุกุศล ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้สะสมบุญบารมีมา ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติที่ประเสริฐแล้วที่ดีพร้อมแล้ว ขอที่ส่วนบุญสุกุศลนี้ ทุกคนเสียงดังๆเลยนะให้แก่คุณพ่อจ่าสิบตรีสนุนอินทรสนธิ เพื่อประโยชน์เพื่อความสุข
เพื่อ
ไปแสงบุญนำทาง
แสงบุญนำทาง
สู่ภพภูมิที่ดี
สู่
นะครับยกสูงสูงสาธุครับผมสาธุเอาละครับส่งให้ผมนะหลังจากนี้ทุกคนครับพนมมือมองที่พระประธานและองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณครับ และณบัดนี้จะได้ประกอบพิธีลอยอัฐิและอังคารพร้อมฝากไว้ในความอภิบาลของเจ้าแม่นาคีท้าวศรีธันดรเจ้าแม่แห่งท้องทะเลพระเทพยาดาทั้งหลายจงได้โปรดอนุโมทนาดลบันดาลให้ดวงวิญญาณของคุณพ่อจ่าสิบตรี สนุ่นอินทรสนธิจงเข้าสู่สุคติในสัมปยภพประสบสุขในทิพยวิมานชั่วนิจนิรันดร์กาลด้วยเถิน สาธุ เอาละครับทุกท่านเอามือลงนะครับผมอ่าเลยนะครับผมอ่าเลยครับผมขอเรียนเชิญทุกคนครับไปไปส่งพร้อมกันครับส่งส่งให้สุดนะไปครับผมขอความได้ ทะเลสวยไหม
สวย
อ่าที่ผมต่างพี่ทุกคนนะจดจำสถานที่ตรงนี้ไว้ว่ามาลอยที่หน้าวัดหลวงพ่ออีนะนี่ครับแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งสัตหีบแห่งนี้เลยนะวันใดมีช่วงเวลารู้ถูกวันที่หนึ่งมาเยี่ยมมาเยือนกันนะอ่าอย่าลืมกันนะเอาละครับพานใบนี้เรียกว่าพานซื้อที่ครับเหรียญเจเหรียญได้พานนี้เรียกว่าเจ็ดค่าสมุทรโลกของวิญญาณอัฐิอังคารลอยไปไหนก็มีที่อยู่มาลูกชายคุณแม่มาทางนี้ครับผม อ่าถือไว้เราลูกชายถือดีกว่านะหยิบแล้วก็โปรยเป็นตัวแทนแล้วกันนะอ่าหยิบแล้วโปรยไกลเลยครับผมอ่าหมดเลยค่อยๆโปรยไปนะครับผมกำใหญ่ๆโปรยเลยแล้วพูดไปเลยนะว่าตอนนี้เรามาซื้อที่ไทยแล้วที่มีที่อยู่นะสุขสงบร่มเย็นนะหลวงพ่ออีศักดิ์อิริยาเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรสุริยานิ้วหลานมาความรักด้วยความกตัญญูนะอ่ะใกล้หมดแล้วเทเลยครับผมแต่เหลือพานไว้นะครับผม อ่าครับหลายคณะไปทั้งพานครับถวายไปก่อนนะเอาละครับ ใครถือด้วยครับใครอยากบอกพ่อสนุนครั้งสุดท้ายพูดออกไปเลยนะจะลงแล้วนะครับจุติจุตังอรหังจุติพุทโธอรหังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนพุทโธอรหังกัมมะโตจิตังกัมมะพันธนังชีวิตตังพ่อสนุนไม่ต้องห่วงทางนี้แล้วนะทางนี้ทุกคนอยู่ได้หมดแล้วขอให้ดวงวิญญาณพ่อเดินทางต่อครับขอบพบขอบสุขสู่สวรรค์ที่ดีวิมานที่ดีด้วยเถิดยกสูงสูงสาธุดังๆ
สาธุ
อ่าละครับผมปล่อยมือนะแล้วจับต่อๆไปนะครับจับต่อๆกันจับมือผมด้วยครับเมื่อลงแล้วจะสาธุกันดังๆนะเอาละครับผม สู่ภพภูมิที่ดีนะพ่อนะครับผมเอาละครับปล่อยมือครับสาธุหลังจากนี้ทุกคนครับมารับดอกไม้โปรยดอกไม้ทุกคนเลยนะแต่ใครไม่โปรยถือว่าไม่ได้มาส่งนะนะครับผมอันนี้อ่าครับหาที่โปรยซ้ายโปรยขวาหาที่ว่างเลยตอนนี้เป็นเวลาของ
ช่วยโปรยอ่ะไป
ส่วนบุคคลแล้วนะทำอะไรก็เชิญเลยครับผมนะเออเอาตามสบายครับรอยยิ้มของเรามีอะไรจะพูดอะไรก็พูดไปเลยนะ
เอาช่างภาพ ช่วยกันไม่ใช่เหรอเอา
มันไม่ไม่ได้
ครับผม
มันไม่ได้เนอะลมตรงนู้น
อ่ะ
เออเอาละครับรอยยิ้มของเรามีความหมายนะมาส่งคุณพ่อเขานะเอาละครับเราผมจะบอกว่าดอกไม้นี้สำคัญเยี่ยงใดนะครับ ที่คนปล่อยนั้น ดอกไม้นี้ครับหมายถึงความรักของเรานะ ดอกไม้นี้หมายถึงบุญสัมพันธ์ของเราครับ เกิดชาติหน้าฉันใดเขาจะเกิดเป็นพ่อเป็นแม่นะ เป็นปู่เป็นย่าเป็นตาเป็นยายเป็นญาติสนิทเป็นสหายเป็นสามีภรรยากันนะทุกภพทุกชาติไปครับ คนที่มาส่งวันนี้ครับไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ ความบังเอิญครับไม่มีในโลกใบนี้ครับ เพราะเราผูกภพผูกชาติกันมา มีบุญสัมพันธ์กันมา มีวาสนาต่อกันมาหลายภพหลายชาติแล้ว ถึงได้มาเจอเจอกันและได้มาส่งกันวันนี้ครับ ไม่มีคำว่าบังเอิญนะ ในโลกใบนี้อย่างแน่นอนครับผมอ่ะทุกคนพยายามมองใบสีไว้นะใบสีของเราเท้าสีท่านดอนเจ้าแม่ที่เขาเสด็จมารับอาทิอังคารครับ
ไม่คิดว่ารักจะดีอย่างนี
ตามว่าเรามองไม่เห็นใช่ว่าจะไม่มีนะครับ
้
แต่เมื่อผ่านใบสีเมื่อไหร่เราต้องขอบคุณเจ้าแม่พร้อมกันก่อนที่เราจะเดินทางกลับนะครับผม
ไม่คิดว่าฝันจะเป็นไป ได้
อ่าตรงนี้ก็สบายใจได้นะบริเวณแถวนี้ครับเรือประมงเรือใบเรืออะไรเข้ามาไม่ได้เลย
วันนับวันฉันเฝ้าแต่รอ
นะครับอยู่อย่างสงบร่มเย็นนะครับผมล้อมรอบเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงนะขวามือพ่อหลวงพ่อโสธรนะตรงข้ามของปู่ศรีและสิ่งใดครับเสด็จเตี่ย
เมื่อเห็นหน้าเธอ ฉันจึงเป็นสุข
อ่าทุกคนพนมมือครับมองที่ใบสีกราบขอบคุณเจ้าแม่พร้อมกันข้าพเจ้าทั้งหลาย
อยู่ในหัวใจ
ขอขอบพระคุณเจ้าแม่รัศมีท้าวสีทันดรที่ท่านทั้งสองทรงเสด็จมารับ อาชีและอังคาร
ดาดา
ขอบคุณและสาธุครับสาธุสาธุสาธุทุกคนมองไปท้ายเรือทุกคนเลยครับผม
ดาดา โอ้ ดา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 
โบกมืออำลาบ๊ายบายพ่อสนุนนะอ่า
ดา ดาดา ดาดาดา
โบกมือเลยครับนานๆเลยนะโบกมือนานๆอ่าลูกหลานกำลังเดินทางกลับแล้ว
ดาดาดา โอ
อยากขออะไรขอเขาได้เลยตอนนี้นะหยินหยางมีพลังดวงวิญญาณมีพลังมากๆครับอาถ้าเงียบกันไม่ยอมขอผมขอแทนทุกคนเลยนะขอให้ภรรยาเขานะโดนจิตโดนใจให้ภรรยาเขานะมีสุขภาพแข็งแรงลูกหลานญาติพี่น้องทุกคนที่มาส่งวันนี้มีโชคมีลาภทำกิจการสิ่งใดขอให้เจริญเจริญหยิบจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองยิ่งจับลอตเตอรี่ก็ถูกรางวัลใหญ่ๆโดยเฉพาะรางวัลที่หนึ่งกลับบ้านทุกท่านครับผมสา
้ ไม่คิดว่ารักจะดีอย่างนี้ ไม่คิดว่าฝันจะเป็น ไปได้ วันนับวันฉันเฝ้าแต่รอ เมื่อเห็นหน้าเธอฉันจึงเป็นสุข
ธุ จะได้ไปสร้างเขาสร้างวิหารทำบุญใหญ่ให้เขานะครับผม
อยู่ในหัวใจ
เอาละครับ
รักเธอผู้เดียว จะนานเท่าไร รักเธอผู้เดียว